เปิดวาร์ปสแตนด์อินคุณหญิงการะเกด-พุดตานสวยเป๊ะไม่แพ้กัน เดินทางมาถึง EP 7 แล้วล่ะค่ะสำหรับละครพรหมลิขิต ฉากที่คุณหญิงการะเกด-พุดตานได้มาเจอกันสักที เรียกว่าเป็นฉากที่แฟนละครนั้นรอคอยมานาน ซึ่งงานนี้นางเอกสาวเบลล่าราณีนั้นก็รับบทถึง2ตัวละคร แน่นอนค่ะว่าเวลาที่ตัวละครทั้งสองตัวนั้นต้องเข้าฉากร่วมกัน จึงจำเป็นจะต้องมีสแตนด์อิน และนี่ก็คือโฉมหน้าของสาวที่รับบทเป็นสแตนด์อินของเบลล่า ด้านชาวเน็ตต่างก็บอกว่าสาวสวยคนนี้เป็นคนเดียวกับที่เคยเป็นสแตนด์อินในเรื่องบุพเพสันนิวาสนี่เอง รูปร่างลักษณะคล้ายกับเบลล่ามากๆเลยล่ะค่ะ เนียนสุดๆไปเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ